ฮัลโหล
นมัสการค่ะอาจารย์ นมัสการค่ะ
หายหายดียัง
ค่ะ กำลัง
ได้ผลไหมมะม่วงมะนาว
กำลังดีขึ้นค่ะอาจารย์
<laughs> บอกมะม่วงมะนาวเนี่ยมันได้ผลเชื่อดิ
เอ่อกินเผ็ดๆลงไปก็ ดี
โล่งเลย
ค่ะ กินเผ็ดๆไม่ไอเลย
เออเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวโล่งเลยไม่ไอ
ค่ะ ค่ะ แต่ไปหาหมอหมอบอกว่า ห้ามกินพริก
ตาย เชื่อหมอทุกอย่างตายกินยาหมอที่เราไม่หายทักทีอาจารย์ไม่เชื่อมันว่าหมอ
กินเผ็ดๆลงเออ หายดี หายสิบเลย
เปรี้ยวๆเผ็ดๆหน่อยๆแค่นั้นก็หายแล้วเรากินในไปบอกมันทำไมเราเราไม่เป็นไรอ่ะ
ค่ะ <laughs>
หมอแม่งห้ามทุกอย่างเลย
หมอห้ามทุกอย่างของมันของเผ็ดไม่เอา
เอ้ยหมอเชื่อหมอมันห้ามทุกอย่างเลย
ค่ะ เกือบถูกค่ะอาจารย์เกือบถูก ผิด
เกือบถูกเลยมันได้แต่เกือบเกือบเกือบดูงั้นแหละ
ค่ะ เกือบอยู่นี่แหละ ให้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งออกแปดหนึ่งเอา เอาเข้าไปว่ะ จะถูกเลยก็ไม่ถูก ดูสิ
โดนกินโดนกินไปเรื่อย
ค่ะ
วันนี้ก็ให้สองเบอร์แค่นั้นนะ
ค่ะ กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมดเองแหละ
ใช่
<laughs>
พูดไม่น่าซื้อเลยวะ
<laughs>
พูดไม่น่าซื้อ
เออทำไงได้เนาะ
มันไม่ถูกเราก็อยากให้ถูก
ค่ะ เราก็อยากจะให้ถูกจัง แต่ว่ามันก็ไม่ถูกเนาะ
ใช่
ค่ะ ไม่เป็นไรแก้ใหม่
วันนี้
แก้ใหม่
วันนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกแต่นี้จะให้สองเบอร์นะ
<laughs>
วันนี้ให้สองเบอร์เลยจะไปเล่นทั้งบนทั้งล่างก็แล้วแต่เลย
ค่ะ
นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไปเน้นทั้งบนไม่ไปเน้นทั้งล่างไม่มีปักหลักปักอะไรเดี๋ยวให้มันเข้าดีๆไม่ก่อนเดี๋ยว
ค่ะ
ตอนนี้มันยังหลุดลุยจุดใจไปยังไงก็ไม่มา
ค่ะ
มาน่าจะมาก็ไม่มาไปโดดไปอย่างนั้นอีกเออ
<laughs> ผิดแต้ม
วันนี้ดูมัน คืนนี้ดูมันจะไปไงนะอ้าว
ค่ะ มีฝันแล้วเหรอคะอาจารย์
ไม่ฝันไม่กินเยอะฝันเยอะไม่ไม่ฝันเดี๋ยวจะขับรถอีต๊อกคันเก่าไปจอดใต้ร่มไม้ไปนอน <laughs> นอนให้เทวดาบอกหวย <laughs> ไอ้นกตัวเขียวๆเข้าท่าดิแบบมาตรงเลย
ค่ะ
<laughs> นกคาถาไม่ฝัน ปล่อยคลิปนี้ก็เดี๋ยวปล่อยหวยไทยคลิปก็คันนี้ก็หลังสงกรานต์เลย
ค่ะ ค่ะ หลังสงกรานต์ก็
หวยไทยอาจจะหวยไทยอาจจะไปปล่อยวันที่สิบสองก็ได้นะ
ค่ะ ปล่อยวันที่สิบสองก็ได้ ใกล้ๆวัน
เดี๋ยว หรือสิบสามสิบสี่เสียน้อยว่าง ก็ได้นะ
ได้ค่ะ
พระอาจารย์จะว่างหรือเปล่ามันสวดเจดีย์ป่าช้ากันแต่มันก็ไม่สวดทั้งวันหรอกนะ
เนาะ ไม่แน่นะเทศกาลนี่ คนไป
มันก็ไม่สวดมันก็ไม่สวดทั้งวันหรอกแต่บ่ายๆก็ว่างแหละเดี๋ยวว่างไอ้เราพระอาจารย์โทรไปหาเซียนน้อยไม่ค่อยรับ
ค่ะ ไม่ได้ยินเลยค่ะ
เออ
โทรศัพท์
โทรศัพท์มันเป็นยังไง
พักนี้น่ะ มันไม่เตือนเลย ต้องมาค้นหาเอง
แต่ว่าไป เทเทชาลาไปถามว่าทำหวยน้อย หวยน้อยมันเข้าบ้างหลุดบ้างแต่เข้ามากก็หลุดแต่ถามว่ามีใครแทงหวยน้อยไหม
อ๋อ หวยน้อย ตอนนั้นหนูก็ปล่อยอยู่นะ พักนี้ไม่เห็นใครถามเข้ามา เพราะว่าไปทางลาวเยอะ
ถ้ามีใครถามน้อยเข้ามาพระอาจารย์ตอนนี้ถ้าทำน้อยธรรมดาเนี่ยนะ
ค่ะ
มันเข้าดีเหมือนกัน
อืม หลายหางไหมคะอาจารย์
ลองเอาไป ลองเอาไปไปดูวันนี้เดี๋ยวจะไลน์ไปให้ดูก็ได้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไลน์ไปให้ดู
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลงลาวก่อนแล้วค่อย ค่อยแถมฮานอยไปข้างล่างนี่ เผื่อเผื่อคนอยากได้นอย ค่ะ
มีของแถม
แถมค่ะ แถม
มีพิเศษแต่แต่แถมแต่ที่ไม่ได้จดออกมาเลย
ค่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ถ้างั้นก็
ไม่ได้จดออกมาแต
ค่อยส่ง่มาก็ได้
ไม่ได้จดออกมาแล้วก็ไม่ได้จำไปด้วย
ค่ะ
ไม่เป็นไรเอาแต่หวยลาวไปอย่างเดียว
ค่ะ ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามี เอฟ ซี เรียกร้องมาก็ได้นะเดี๋ยวปล่อยได้หวยหน่อย
ค่ะใคร
ให้เขาบอกมาแต่นี่มันเป็นนอยธรรมดามันไปออกนอยพิเศษนอยอะไรของเขาไม่รู้สามนอยสี่นอยแล้วก็ไม่รู้นะ
ค่ะ แต่พระอาจารย์ให้คือนอยธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ให้นอยปกตินี่แหละให้นอยปกติ
ให้นอยปกติ ค่ะ
นอยหกโมงครึ่งอ่ะอืม
ค่ะดีเลย รอบแรก
ให้นอยหกโมงครึ่งอ่า
ค่ะให้นอยรอบแรก
ใช่ไม่รู้ว่ารอบไหนก็ไม่รู้ให้นอยหกโมงครึ่งแหละ
ค่ะ นั่นแหละรอบแรก เพราะว่ามีสาม สามรอบ
ก็ ที่พระอาจารย์ให้ไปวันนั้นลองลองทำดูก็โยมให้มาทำให้แปดสอง ให้แปดสี่สองออกไปออกแปดสี่สาม
อืม นั่นเห็นไหม
เออ มาอีกวันแล้วทำอีกวันที่พระอาจารย์ทำอีกวันได้เก้าหกหกออกเก้าหกห้าอีก
โอ้ รู้แล้ว รู้แล้ว เราต้องดักคอไว้
เออ เมื่อว่าเมื่อวานนี้ก็ทำไปเมื่อวานนี้ไม่ใกล้เลยเออเมื่อวานออกแปด แปดห้าแปดห้าสี่ของเราได้เจ็ดสองหนึ่ง
อืม
<laughs> ไม่ไกล
หลุด
แต่วันนี้ทำอีกแล้วเราลองดู
ค่ะ ลองดู
แต่ก็ยังไม่ถูกสักงวดแต่เฉียดมากเลยนะเฉียดมาก
ค่ะ เฉียดเฉียดพอเสียดาย ชุดสามตัวเลยนะ
เฉียดเฉียดก็ได้สามตัวเลยสามตัว
โอ้โห
เอาของก็เริ่มกันเข้าทางเรา
ค่ะ ค่ะ
ลาวพัฒนามานะ
ค่ะ
วันนี้เพื่อจะได้เงินทำบุญสงกรานต์นะ เอฟซี
ค่ะ
ที่ดูเสร็จน้อยดูพระอาจารย์โยตามกันไปเรื่อยๆเนาะอย่าทิ้งขว้างกัน
ค่ะค่ะ
แทงน้ำก็อย่าลืมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวได้ก่อนเข้าพรรษาจะไปเทตะหม้อทิ้งไว้ก่อน
ค่ะใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์
นะ ใช่ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์เสียน้อยบ้างก็เป็นกำลังใจมัน
ค่ะ
หายไอแล้วก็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 ซัดน้ำพริกเข้าไป บอกกันแต่น้ำพริกก็มะนาวแล้วหายเชื่อได้ไปบอกหมออีกโอ้ยไปบอกหมอให้มันบ่นเนอะดิ
ค่ะ
<laughs> อ้าววันนี้มีลาวสองหมายเลขเลขท้ายสองตัว ล่างบนสองหมายเลขนะ
ค่ะ
พร้อมก็เริ่มเลย
ค่ะ ไปเลย
พร้อมก็เริ่มเลยบน สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่ง หก
เก้าสามเก้าหกสาม
เก้าหกสาม
สองตัวบน
สองตัวบน
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
สามหก
สามหก
ไปกลับเลยล่างบนเลยนะเดี๋ยวจะตัดเล่นสี่หก
สองหางนี่แหละค่ะอาจารย์
หกเก้าอะไรด้วยก็ได้นะฮะ
ตัด ตัดหน้าด้วยสิคะอาจารย์ สี่หก
ตัดหน้าก็หก หก
สี่หก
เก้าสามเก้าหก
ตัดหน้า เอาเก้าหกแล้วกัน ได้สี่หาง
เก้าสามก็ไปกลับเอา ตัดหน้าก็สี่หกอ่า
ค่ะ
อ้าวแค่นั้นนะ
มันก็มีได้แค่สี่หาง
ใช่ใช่ไม่บอกไม่ไม่เยอะพระอาจารย์ก็ปล่อยไม่เยอะต่อไปปล่อยไม่เยอะนะ
ค่ะ เอาแค่นี้แหละ ถูกก็ถูก ไม่ถูกก็ไม่ได้ตังค์
จ้ะ ถูกไม่ไม่ถูกก็แล้วไป ก็ติดตามกันไปเรื่อยเนาะเดี๋ยวมันต้องถูกจนได้แล้ว มัน พระอาจารย์ก็เฟ้นหาจังฝันก็ไม่ฝันกินเยอะจัด <laughs> เอออากาศมันร้อนเกินโอ้โห กระดานร้อนปิดเลย หายหายไปไวไปดูคลิปแมวเป้าก็คลิปลุงอะไรเอ๊ะเป็นเสียน้อยมันหายแล้วเนี่ยพูดเสียงจอยแล้วเออ
อากาศร้อน
ดีแล้วหายดีแล้วพระอาจารย์ก็ดีใจด้วย
ค่ะ
จะทำคลิปไปไอ้คอกคอกคอกปะโถปะทังเอ้ย
<laughs>
เลยบอกน้ำมะนาวก็เกลือพริกป่นนะนะอัดเข้าไปเลยพับคอโล่งเลยสบายบือ
ค่ะเรา ค่ะไอยังไอยังไงก็ต้องพูด เพราะว่ากำลังถ่ายคลิปมันหยุดไม่ได้
อ่า เอฟ ซี นะที่ดูพระอาจารย์เกษียณน้อยอยู่เนี่ยนะก็อย่างว่าและช่วยหลวงพ่อ ทำบุญหน่อยพระอาจารย์ทำบุญหน่อยนะคนละห้าบาทสิบบาทไปได้มาหลายบาทแล้วถ้าได้ก็จะไป ก่อนเข้าพรรษาเนี่ยก็จะไปเท ลงที่หลังนะ
ค่ะ
อืมค่อยทำไปทีละขั้นตอนก็ได้นะวันนี้ต้องการอยากให้ซื้อเงินอยากให้ถูก อยากได้เงินทำบุญพูดง่ายๆเลยอยากได้เงินมาสร้างที่ดูเสียน้อยพระอาจารย์อยู่เนี่ยบ้านกดไลค์กดแชร์เสียน้อยบางติดตามไปน้องไปไหนก็ตามกันดูกันไป กดไลค์กดแชร์ไปพี่ตูก็ไม่ว่ากันนะ
ค่ะ
ก็ให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนเลยเนาะมีเงินใช้กันเลยมีเงินใช้นะเงินทองไหลมาทันชาลิติเลย จะเดินทางไปเหนือมาใต้ก็ขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเลยเที่ยวสงกรานต์กันก็
ค่ะ
ดีด้วยกันร้อนละ
ค่ะ
อืม รถเรือมันเยอะดูแลสุขภาพด้วยอ่ะเจริญพรเลยโชคดีไม่ใจ
ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะตัวเลข ลาวพัฒนาของพระอาจารย์งวดวันที่เก้าเมษายนสองห้าหกแปดค่ะ ลาวพัฒนาอาจารย์สำราญฟันให้แค่สองหางเท่านั้นค่ะสองหางก็คือชุดสามตัวนะคะ ส่วนชุดสองตัวให้ตัดเล่นหน้าหลัง แต่เสี้ยหน่อยก็ตัดให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะตัดได้สี่หางด้วยกันเนาะ เอาก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ พิจารณากันเบิ่งเนาะลาวพัฒนาใครชอบก็ไป ใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ผู้ใดชอบก็ไปตามอาจารย์ผู้ใดไม่ชอบผ่านเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะ แต่ว่าเมื่อนี้ลาวพัฒนา ของอาจารย์ เป็นเลขความฝันนะคะเป็นเลขความฝันเด้อเลขถูกบ่มีงวดนี้ ความฝันกับคำนวณมาด้วยกันนะคะจังจังว่าได้สองหางน้ำกันนั่นแหละค่ะ ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้เสี้ยน้อยก็ขอตัวเนาะค่ะพอกันไหมในคลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ